รอสายอยู่สวัสดีครับพี่ผึ้ง
สวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีค่ะคุณนุ้ย
<laughs> สวัสดีครับอ่ะต้อนรับพี่ผึ้งเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า
<chuckles> สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้พี่ผึ้งมีเรื่องมาเล่าแล้วหลังจากหายไปนานนะฮะเพราะว่าพี่ผึ้งบอกไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าเลยเพราะพี่ไม่เห็นผี อะไรเลยช่วงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะพี่ผึ้ง
เงียบเงียบจริงๆพี่เจตั้งแต่ละตั้งแต่เข้าพรรษามาเออออกพรรษาหนูก็ยังไม่ได้เจออะไรเลยอะค่ะ
อ่าไม่ได้เจออะไรเลยคราวนี้ออกพรรษาแล้วเจอเลยใช่ไหมฮะพี่ผึ้ง
คืออันนี้เป็นเรื่องนานแล้วของคุณชายค่ะพี่เจ
อ่าเป็นเรื่องของพี่ชายนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเรื่องราวเกิดขึ้นมากี่ปีแล้วเนี่ยที่บอกว่านานเนี่ย
เป็น ประมาณประมาณเป็นสิบปีอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาทำงานอยู่อะค่ะพี่เจอยู่ที่กรุงเทพที่ซอยจรัญคือเขาเช่าบ้านพักอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์
อืม อืมอืมอืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะหม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่อืม
ค่ะ ค่ะเป็นบ้านเป็นบ้านพักสองชั้นเป็นบ้านบ้านอ่าครึ่งไม้ครึ่งปูนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เสร็จแล้วมันก็จะมีถนนถนนอยู่หน้าหน้าบ้านใช่ไหมคะ
อืมอืมครับ
แล้ว เล่าเลยนะคะพี่เจ
เล่าเลยดีกว่าพี่ผึ้ง
เออหนูขอบอกเออขอเกริ่นก่อนว่า
ครับ
เรื่องที่หนูจะเล่าเนี่ยหนูไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะหักล้างคนที่เล่าก่อนหน้านี้
อืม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 
เพราะว่าเรื่องเนี้ยจะสอนจะจะบอก อ่าจะบอกให้ฟังว่า การคนเห็นผีเนี่ยไม่ใช่ว่าดี
อ่า
อ่ามันมันก็มีข้อเสียอยู่อะค่ะพี่เจ
อ่าเอาเอาเป็นว่าใครที่ฟังอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดสินใจอะไรใดๆนะฮะลองฟังเรื่องราวเรื่องนี้จากพี่ผึ้งก่อนละกันอ่ะว่ามาเลยครับพี่ผึ้ง
การการ ค่ะ ก็คือมันมีซอยมันมีบ้านเอยมีถนนตัดหน้าบ้านใช่ไหมคะคุณชายเขาก็นอนนอนอ่าอ่านอ่านนิยายอยู่ที่ข้างในข้างบนนะคะอยู่ข้างบนชั้นสอง
อ่าฮะ มีเป็นบ้านเป็นบ้านสองชั้นถูกต้องไหมฮะอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ใช่ไหม
ตอนเป็นตอนกลางวัน ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่เจ
อ่าอ่าอ่าต่อครับ
แล้วเป็นตอนกลางวันนะคะแกก็นอนอ่านนิยายอยู่ปกติ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็แกก็หันหันไปมองตรงถนนนะคะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วแกก็เห็นผีผู้หญิง
อืม
อ่าผมยาว
ครับ
อายุประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบ
ครับผม
อ่าใส่ชุด อ่าเสื้อลายดอกสีดำอะค่ะคลุมเขาคลุมมาถึงอ่าตรงเขาเรียกตรงแถวแถวเข่าอะค่ะเหนือเข่ามาหน่อย
อ่าฮะ
ใส่กางเกงฮาเลม
อ่าฮะ
คือแต่งตัวยังทันสมัยอยู่
เป็นยังไงกางเกงฮาเลม
เดินผ่าน กางเกงฮาเลมมันจะบานบานตรงแถวแถวสะโพกค่ะพี่เจแล้วก็ รัดปลายไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออผมนึกไม่ออกนึกไม่ออกผมเกิดไม่ทันพี่ผึ้ง
นึกออกไหม
<laughs> พี่พึ่งถึงกับหัวเราะ
เดี๋ยวนี้เขาก็ยังใส่อยู่แหม
<laughs> กางเกงฮาเลม ผมผมรู้จักแต่กางเกงฮาวาย
เกงฮาเลมพี่เจ
เออเออ
มันจะเป็น พองๆตรงสะโพกค่ะแล้วก็
เดี๋ยวผม search ดิ
ลง
นี่นี่เลยกำลัง search
ขาเดฟลงไป
อ่าฮะพี่พึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งเล่าผมสงสัยกางเกงฮาเลม
อ่า นั่นแหละ ค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูด้วย กางเก
อ๋อ
งฮา เลม ฮาเร็ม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 รอเรือ
รอเรือ
เต็มลอลิงหรือลอน่าจะ
รอเรือ
ไม่แน่ใจค่ะ
อ่าอ่าพี่พี่พี่พึ่งดูในจอนะดูในจอนะว่าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอดีที่
ใช่ไหม
อ่า
แบบนี้เหรอ กางเกงฮาเร็ม
ว่ายมันไม่เห็นพี่เจกันนะ อ๋อใช่ใช่พี่เจใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมใช่ไหม อ่านี่คือกางเกงฮาเลมเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสมัยนี้เขาก็มีนะกางเกงฮาเลม
ใช่ค่ะ
<laughs> เออเออเออ
อืมเดี๋ยวนี้เขาก็ยังใส่อยู่ <chuckles>
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ๋อนี่เป็นกางเกงโบราณเนาะ
ค่ะ
<laughs> พี่ชายบอกพี่ชายบอกนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าพี่เจ พูดถึงเขาเขาใส่กางเกงฮาเลมเลยนะพี่เจ
เอาเอาเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวเป็นเรื่องไม่ได้นะ
เออเออเออว่ามากางเกงฮาเลม
อันนี้พี่เป็นผีผีผู้หญิง
ครับ
ผีผู้หญิงคนนั้นเขาใส่แล้วทีนี้เขาก็เดินเขาเดินผ่านหน้าบ้าน
อืม ครับ
คุณชายก็นอนอยู่เขาก็คุณชายก็หันไปมอง
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้คิดอะไร
เออ
เขาจนผีเขาเดินผ่านแล้วก็หายไป
ครับ
อ่ะพอสักพักหนึ่งแกก็ไปเดินเดินไปเข้าห้องน้ำสักตอนเย็นๆแกก็เดินไปเปิดไปแปรงฟัน
อือหือ
อืมไปแปรงฟันแกก็ เอ๊ะ ก็คงไม่มีอะไรค่ะ
ครับ
เพราะว่าผีผู้หญิงมันมันโผล่โผล่หน้ามาแวบหนึ่งแกก็
อืม
ไม่เป็นอะไรคงไม่มีอะไร
อือหือ
เสร็จแล้วแกก็นอนแกก็นอนนอนกลางคืนเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วแกก็เห็น ผีผู้หญิงคนเนี้ยลอยขึ้นมาจากข้างบนไอ้ข้างล่างนะคะขึ้นมาข้างบนตรงที่แกนอนอยู่
อ่าอ่า
ลอยวืบขึ้นมาเสร็จแล้วก็มายืนตรงตรงข้างหน้าแก
ครับ
แล้วก็ถก ไอ้กางเกงถกผ้าค่ะถกตัวเสื้อเขาอะค่ะขึ้นมาแล้วเขาก็เขย่าเขย่าเลยเลยคือแบบด้วยความโมโหอะพี่เจเคยเห็นคนโมโหไหมที่ยกผ้าถุงมาแล้วแบบ
อืม
เขย่าเนี่ยแล้วเขาก็ชี้หน้าชี้หน้าแฟนหนูแล้วบอก มึงไม่เคารพกู
อืม
อ่ะแฟนหนูก็ เขาก็งง เขาก็ทบทวน
ครับ
เขาไม่ไม่เคารพตรงไหนเพราะว่าเขาก็ทบทวนตัวเองว่าเขาไม่เคารพตรงไหนเพราะตอนที่เขาเห็นเขาก็ไม่ได้คิดดูถูกคือเขาไม่ไม่ได้ดูถูกผี
เออ อืม ครับ
ก็เห็นเหมือนว่าเดินผ่านไปไม่ได้คิดอะไร
อ่าฮะ
ไม่ไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วเขาก็ทบทวนตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่หรืออะไรทั้งนั้น
อืม ครับ
เสร็จแล้วมันก็มีแสงสว่างวาบจากตัวแกออกไปผีตัวนั้นก็เลือนหายไป
อือหือ
แต่แต่ก่อนที่เราจะเลือนหายไปอ่ะผีพูดอยู่คำหนึ่งบอกว่า
ว่า
มึงระวัง มึงระวังไว้เสร็จแล้วก็หายวาบไป
อะฮะ ครับ
พอหายวาบไปปุ๊บตอนเช้าคุณชายเข้าห้องน้ำไปแปรงฟันก่อนจะไปทำงาน
อืม ครับ
ก็ไปยืนอยู่หน้ากระจกเสร็จแล้วก็กำลังยกแปรงฟันขึ้นมา ยกแปรงขึ้นมาแปรงฟันก็เห็นพี่เจเห็นตรงไอ้ตรงอ่าตรงจมูกเราเนี่ยมันจะมีร่องกลางระหว่างปากกับจมูกใช่ไหมคะ
อา ๆ ๆ
อืมตรงเนี้ยตรงร่องกลางมันปกติแต่ว่าตำแหน่งของปากเนี่ยมุมขวาของปากเนี่ยไปอยู่ตรงกลางคือปากอ่ะมันมันเหมือนคนปากเบี้ยวอ่ะอ่า
เบี้ยว อืม
มันเหมือนคนปากเบี้ยว
อือฮึ
มุมขวาของปากไปอยู่ตรงกลางนั้นแต่ไอ้ตรงกลางนั้นน่ะมันอยู่อยู่ตำแหน่งเดิมนะพี่เจ
ตรงกลางก็อยู่ด้วยแต่มุมปากก็มาอยู่ด้วย
แต่ปาก ใช่ สมบูรณ์
อืม
แต่ปากมันเลื่อนไป
อืม
แกก็เห็นแกทำไมมันเป็นแบบนี้
ครับ
แกก็ไม่ได้เอะใจอะไรแกก็เฉยๆคงจะแบบเออตอนเช้าถ้าแปรงฟันตาฝาดหรือเบลออะไรหรือเปล่า
อือฮึ ครับ
เสร็จแล้วแกก็เลยไปทำงาน
อือฮึ
ก็ไปทำงานแล้วก็เข้าออฟฟิศก็เจอ operator operator ก็มองแปลกๆแกก็เอ๊ะทำไมเขามองแปลกๆเสร็จแล้วแกก็เดินไปก็เจอพนักงานเพื่อนๆก็มองแปลกๆก็ไม่มีใครพูดไม่มีใครทักอะไร
ครับ อือฮึ ครับ
เสร็จแล้วแกก็เจอหัวหน้าโอเปอเรเตอร์เขาก็เลยเดินเข้ามาเขามาถามว่าโอปากโอเป็นอะไรอ่ะ
อืม
พี่โอแกก็จับปากเอ๊ะ
โอเนี่ยคือโอเนี่ยคือพี่ชาย
ปากมันหรือเปล่าที่
ถูกต้องไหมครับ?
ชื่อ <laughs> ชื่อเขาชื่อโอ
อา เขาชื่อโออา
เขาชื่อโอค่ะ ค่ะเอ๊ะปากมันหรือว่าพริกติดฟันวะ
อา ๆ ๆ ๆ ปากกูเป็นอะไร
เสร็จแล้วอ่าแกก็ดูก็ปกตินี่นะปากก็ไม่มันแกก็เลยเดินเข้าห้องน้ำ
อืม ครับ
แกเดินห้องห้องน้ำแกก็ส่องกระจก
อืม
อ้าว
ปากกู
ทำไมปากฉันเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้มันเบี้ยวผิดปกติปกติถ้าเบี้ยวเบี้ยวโดยปกติมันจะต้องเบี้ยวบื้อไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะฮะ อะฮะ อืม
แต่ไอเนี่ยตำแหน่งของปากน่ะมันไปอยู่เยื้องไปอยู่ข้างข้างซ้ายตรงกระพุ้งแก้มอ่ะพี่เจแกบอกมันขนาดนั้นเลยนะเสร็จแล้วแกก็เห็นในกระจกภาพผีตัวนั้นมันก็วาบเข้ามาในหัวแกแกบอกโอ้ยผีตัวนี้แน่นอนเลย
อืม ครับ
แต่แต่ว่าแกก็ไม่ทำอะไรเขาเพราะว่าคือคือแกบอกว่าตอนที่ที่เจอผีตัวเนี้ยแกเพิ่งจะเอ่อล้มเลิกการปราบผี
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยแกเป็นคนปราบผีคือแกเบื่อหน่ายแล้วแกไม่อยากยุ่งแล้ว
ครับ อือฮึ
แกก็ไปทางทางสายขาวคือ
ครับ
เอ่อไปทางอ่าบำเพ็ญญาณ
ช่วยเหลือ อะฮะ
ใช่บำเพ็ญบารมีนั่งสมาธิ
ครับ
เขาเรียกนักเลงสมาธิในช่วงนั้นนะคะของแกนะ
อืมๆๆ ครับ อือฮึ
แกก็ไม่ยุ่งแกก็เลยไม่ไม่จัดการผีตัวนี้เสร็จแล้วแกก็ไปรักษาตัว
ครับ อืม
แกก็ลาลางานไปวันนั้นเลยแล้วแกก็ไปวัดโพแกก็ไปนวด
ครับไปนวด
ไปนวด
โพโพไซดอน
ใช่ไปนวด
ตรงรัชดา
<laughs> ไม่ใช่สิพี่เจ
<chuckles> โพธาราม วัดโพธารามวัดโพธาลัย
ไปไปนวด ใช่
อ่า เอ๊ย โพวัดโพธิ์เลย
ค่ะไปนวด
เออ ๆ ๆ ๆ
ใช่ไปนวดแผนโบราณ
ครับ
ก็ไม่หายไม่ดีขึ้นพี่เจ
อืม ครับ
ไม่ดีขึ้นแกก็เลยโทรมาบอกมาบอกพ่อเล่าให้พ่อฟังว่าเนี่ยเป็นแบบนี้จะทำยังไงดี
อือฮึ
พ่อเขาก็เลยบอกว่างั้นก็มาหาหมอจี้จุดสิที่ที่สกลเนี่ยเขามีหมอจี้จุดอยู่
ครับ อือ ๆ ๆ
ก็เลยมาหาหมอจี้จุด
ครับ
ก็มาหาหมอจี้จุดก็ทำไปเขารักษาให้ก็ไม่หายไม่ดีขึ้นพี่เจ
อืม ครับ
แกก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ไปหาหมอปัจจุบันเขาหมอเขาก็ว่าเส้นยึดหรือเปล่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็ให้ยาคลายยามาค่ะยาคลายคลายเส้นอะไรพวกนี้ค่ะพี่เจ
อาๆๆ ครับ
มันก็ไม่ดีขึ้นมันก็ไม่หาย
อืม
เสร็จแล้วพอหลังจากที่แกกลับมาจากการรักษาแกก็มานอนพักอยู่ที่บ้าน
ครับ
ผีตัวนั้นก็มาอีกมันก็วาบ
ครับ อือฮึ
ลอยขึ้นมาอยู่ชั้นสองตำแหน่งเดิมเลยเสร็จแล้วมันก็วาบเข้ามามันก็หัวเราะ
อือฮึ ครับ
เป็นไงล่ะคือประมาณว่ามาเยาะเย้ยอะค่ะพี่เจ
อืม ครับผม
เป็นไงล่ะ
มึงไม่รู้เสียแล้ว
เสร็จแล้ว
เออ
<laughs> พี่เขาก็
ครับ
ยังยังไม่ได้โต้ตอบอะไรพอเช้ามาแกโมโหแกบอกว่าแกก็เลยไปจุดธูปถือถือธูปมากำหนึ่งเสร็จแล้วก็จุดธูปเสร็จแล้วก็ปักดินแกก็บอกว่าถ้ามึงทำจริงรีบมารักษาให้เลยนะถ้าไม่หายภายในสามวันเอาเต็มที่เจ็ดวันเลยจะจะให้เจ้าหน้าที่มาจัดการมึง
อืม อา
แกก็ว่าอย่างนั้น
อา คือใส่
จะให้เจ้าหน้าที่มาจัดการนะ
อะฮะ
อ่าเสร็จเสร็จแล้วแกก็บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มาจัดการถ้าเกิดว่า
ครับ
เรื่องนี้ที่โดนที่ผมโดนมันเป็นกรรมของผมผมก็ยอมรับ
อืม
แต่ถ้าเป็นกรรมใหม่ที่ผู้หญิงคนนี้มาทำผมผมไม่ยอม
อืม
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มาจัดการผมจะจัดการเอง
อืม
อ่าแกก็พูดอย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วแกก็ไปรักษาปกติ
อือฮึ
แล้วพอแกปักธูปเสร็จปุ๊บพอตกกลางคืนคืนนั้นนะคะพี่เจ
ครับ
แกก็ฝันเห็นว่ามีผู้ชายมีผู้ชายแล้วก็มีผู้ชายสองคนนะคะ
อือฮึ
จิกหัวผู้หญิงนั่นน่ะลากลากไปกับทางตรงที่เห็นเดินนั่นนะคะ
ครับ
ตรงที่เดินอยู่ตรงหน้าบ้าน
อืม
ลากเสร็จแล้วมีผู้ชายอีกคนหนึ่งเดินเดินตาม
ครับ
คนที่ลากนี่ไม่ใส่เสื้อ
อือฮึ
คนที่เดินตามนี่ใส่ชุดทันสมัยปกติเนี่ยค่ะเป็นชุดดำๆแล้ว
อา ใส่กางเกงฮาเร็ม
<laughs> เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าจัดการให้แล้วนะเขาหันมาแล้วผีนั่นก็บอกว่ามึงปล่อยกูมึงปล่อยกูกูไม่ยอมกูไม่ยอมเขาก็ลากไปเสร็จแล้วมันก็วาบหายไป
ครับ อืม อืม ครับ
วาบหายไปทางสายลมเสร็จแล้วก็ตื่นเช้ามาหายพี่เจหายไปปิดทิ้งเลย
คือจากที่เบี้ยว ๆ หายเลย
ใช่หายเลยค่ะ
โอ้ อะฮะ
คือแกบอกว่า คือแกฝากบอกว่าคนที่เห็นผีเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะ
อืม ครับ
เพราะว่าพอเห็นผีปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่มีวิธีถ้าคนที่ไม่มีวิธีป้องกันตัว
อืม
หรือว่าแบบมีคาถาอะไรที่แบบสามารถที่จะป้องกันไอ้ผีที่มันอันธพาลแบบนี้ค่ะ
อือ ๆ ๆ
มันก็อันตรายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าพี่แกบอกว่าผีตัวเนี้ยจริงๆแล้วตบะนะไม่ได้แข็งกล้าอะไรเขาใช้วิธีอ่าใช้ใช้มนต์ในการในการทำให้เราเป็นแบบนี้
อือ ๆ ๆ
แต่ผีที่ที่เขาที่เขาเคยเจออะค่ะที่เป็นผีที่มีตบะแรงกล้าเลยคือผีผีเจ้าป่าเนี่ยที่เขาไปเจอที่บนบนเขา
อะฮะ
ที่เขาไปไปหาอ่าสมุนไพรอะค่ะ
อืม
เสร็จแล้วไปขึ้นไปแกก็ไปยืนกำลังเก็บสมุนไพรอยู่แกก็เหมือนกับว่ามีคนมายืนมองอยู่ข้างหลังแกก็เลยหันหลังไปดู
ครับ
นิดนึงอะค่ะแกตกใจมากพี่เจอันนั้นแกกลัวจริง
อือฮึ ครับ
หัวใหญ่เท่าแค่สองอันเคาะต่อกันนะพี่เจหัวกลมใหญ่ๆ
อือฮึ อือฮึ
ตาโตมาก
ครับ
อยู่ใกล้ระยะประชิดแกแม้เมตรเดียวเองอะค่ะ
อะฮะ
แกหันไปเนี่ยแกบอกว่าแกขนลุกซู่เลยอะ
อืม
ขนลุกไปตั้งแต่หัวถึงหลังเลยอะ
ครับ
อันนั้นน่ะคือแกแบบตบะเขาแรงจริงอันนั้นคือกลัวขนาดว่าเขาเป็นผีป่าเจ้าป่าเจ้าเขาเขาก็ยังไม่ไม่อันธพาลขนาดนี้นี่ผีตัวเล็กตัวน้อยขนาดนี้ยังอันธพาลขนาดนี้
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
แกก็ฝากบอกว่าคนเห็นผีก็ไม่ใช่ว่า <laughs> จะดีเสมอไปอะไรประมาณนั้นค่ะ
คือจริงๆจริงๆถ้าอย่างที่พี่พึ่งพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะอย่างที่พี่ชายบอกว่าคือผีอ่ะมันอันธพาลเนาะซึ่งในกรณีของคุณวิเนี่ยที่อยู่มาแปดปีร่วมกับผีเนี่ยอันนี้ก็คือผีมันก็คงอันธพาลเหมือนกันถูกต้องไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืมเห็นพี่พี่เขาอยู่หลักสี่ใช่ไหมคะ
อยู่แถวแถวหลักสี่ใช่ครับ
หลักสี่มันเป็นอ่าลานประหารสมัยก่อนมันเป็นลานประหารนะตรงนั้นนะคะ
อ๋อเหรอลานประหารอะไรอ่ะ
พี่เขาบอก พี่เขาดูอยู่ค่ะเขาบอกเป็นลานประหารมันก็เลยก็เลยแรงเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเขาก็กักพวกวิญญาณที่โดนประหารนะคะให้อยู่ตรงนั้น
อ๋อเหรอ อืม อืมฮึอืมฮึ
แล้วตรงเจ้าที่ที่เขาสั่งบอกว่าห้ามยุ่งกับต้นมะม่วงคือหมายถึงว่าเขากักวิญญาณพวกที่ที่โดนโดนประหารนะคะให้อยู่ตรงนั้น
อื
มันมันก็เลยแรงแล้วทีนี้พี่เขาไปไหว้ก็คือพอพอไปไหว้ปุ๊บก็เหมือนจะทำให้เขามีฤทธิ์อะค่ะมีฤทธิ์แล้วทีนี้
ม ครับ อืมฮึอืมฮึ
มันก็เลยแบบกินตัวเอง
อืม
กินคนในบ้าน ก็เลยก็เลยเป็นแบบนั้น
อืมอืมอืม
ก็แล้วถ้าอย่างพี่เขาย้ายไปบ้านหลังใหม่
ครับ
แล้วอ่าไม่ไหว้คือพี่เขาบอกว่าถ้าสามเดือนหนูถามไง
อืม ครับ
ว่าผีมันสามารถตามไปบ้านหลังใหม่ได้ไหม
อืมอืมอืมได้ไหม
เขาบอกเขาบอกได้ได้ได้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าไปบ้านหลังใหม่ปุ๊บแล้วมีการไหว้ผีอีกนะ
อ๋อ
มีการไหว้ผีอีก
อืม
ยังไม่เกิน สาม เดือน แต่คือไปถึงไหว้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ไปอยู่บ้านหลังใหม่ยังไม่ถึง สาม เดือนแล้วไหว้
อือฮึ
มันจะรู้ทันที
อือฮึ
คือมันเหมือนจุดเทียนอยู่กลาง กลางความมืดอะค่ะ
ครับ
มันจะรู้ทันทีเลยว่าคนเนี้ยอยู่บ้านหลังใหม่
อือฮึ
เสร็จแล้วมันก็จะตามมา มันจะ move มาทันทีเลย
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นการ เขาเรียกเป็นการต่อสัญญาอะพี่เจ
อือฮึ
แต่วิธีก็คือว่าถ้าย้ายไปบ้านหลังใหม่เพื่อไม่ให้ผีพวกนี้ตามมา ก็คือจะต้องหยุดทุกอย่าง หยุด หยุดไหว้ผี
ครับ
สาม เดือน ให้เกย สาม เดือนไปก่อน
อืม
คือให้มันตัดสัญญาณเก่าไปก่อน
อือฮึ
แล้วพอหลังจากนั้นจะกลับไปบ้านหลังใหม่ หลัง หลังเก่าที่เคยอยู่นั้นน่ะ มันก็ไม่ตามอีกค่ะพี่เจ เพราะว่ามันตัด มันตัดทิ้งสัญญาณกันไปแล้วไง
อือฮึ ๆ ๆ
ค่ะ
อ
อืม แกืก็บอกอย่างนี้
ม เออๆ
ใช่
ๆ ๆ จริง ๆ ก็ลอง จริง ๆถ้าสมมุติว่าเบื้องต้นตอนเนี้ยคุณวิถ้าฟังอยู่ก็อาจจะลองทำตามดูก็ได้
ค่ะ
เพราะผมดูแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะเนาะ ถ้าทำแล้วก็แค่ไม่ต้องไปไหว้มันเสีย
ค่ะ
อะไรแบบนี้
ก็
อืม
ไม่ต้องไหว้ แล้วก็เข้า เข้าทางพระ ก็คือไปฝากตัวเป็นลูกของพระพุทธ
อืม
พระประธานในวัด
ครับ
ที่ ที่แบบใหญ่ ๆ เคร่ง อ่า เข้ม ๆ ที่เขาเคร่ง ๆ อะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไหว้ ไหว้ให้ท่านเป็นพ่อ นับถือท่านเป็นพ่อ เป็นครูบาอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วพอถึงวันพระก็ไปเข้าวัด แล้วก็ทำบุญ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะดีมาก
อืม อา
อา
โอเค ถ้าคุณวิฟังอยู่ก็ลองดูนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าลองทำแบบนี้แล้วโอเคขึ้นก็ส่งข้อความมาบอกกันด้วยแล้วกัน อ่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ผึ้งมากๆนะฮะ ที่มาแชร์เรื่องราวเรื่องผีอันธพาล
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณเรื่องจากพี่ชายด้วยแล้วกันนะ พี่โอ พี่โอ <laughs> อ่าฮะ
ค่ะ พี่โอ
อ่าฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
<chuckles>
พี่ผึ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ